เนื่องในวันเด็กแห่งชาติวันเสาร์ที่จะถึงนี้นะครับล่าสุดทางนายกรัฐมนตรีกลับได้มอบโอวาทให้กับเยาวชนดีเด่นที่สร้างชื่อเสียงให้กับประเทศไทยขณะที่สมเด็จพระสังฆราชท่านได้ประทานพระคติธรรมเนื่องในวันเด็กแห่งชาติประจำปี 2567 ครับ สมเด็จพระอริยวงศาคตญาณสมเด็จพระสังฆราชสกลมหาสังฆปรินายกประทานพระคติธรรมวันเด็กแห่งชาติประจำปี 2567 ขอให้ผู้ใหญ่เร่งปลูกฝังและสร้างสรรค์ให้เด็กและเยาวชนเป็นผู้หนักแน่นในจักร 4 คือ 1. การอยู่ในถิ่นอันเหมาะสม 2. การเข้าไปคบหากับคนดี 3. การตั้งตนไว้ชอบด้วยสุจริตทางกายทางวาจาและทางใจ และ 4. ความเป็นผู้สั่งสมความดีไว้ก่อนแล้ว ส่วนทางด้านนายเศรษฐาทวีสินนายกรัฐมนตรีและรัฐมนตรีว่าการกระทรวงการคลังได้มอบโล่รางวัลแก่เยาวชนดีเด่นเนื่องในวันเด็กแห่งชาติประจำปี 2567 ให้กับเด็กที่มีความประพฤติดีและนำชื่อเสียงมาให้ประเทศ 1,220 คนครับ
และเยาวชนทุกคน ต้องมีความรู้สึก ต้องมีความรู้จักการกตัญญูรู้คุณต่อบิดามารดา ผู้มีพระคุณและประเทศชาติ มีความรู้จักสามัคคีรักชาติ มีการประพฤติปฏิบัติตนอยู่ในกรอบระเบียบวินัยที่ดี และมี การประพฤติตนที่อยู่ในกรอบของกฎหมาย รวมทั้งเป็นผู้ที่มีความรู้ความสามารถควบคู่คุณธรรม ตลอดจนตระหนักถึงความร่วมมือเพื่อช่วยเหลือสังคมและประเทศชาติ สอดรับกับคำขวัญวันเด็กในปีนี้ที่ผมให้ว่า มองโลกกว้างคิดสร้างสรรค์เคารพความแตกต่างร่วมกันสร้างประชาธิปไตย
หลังจากนั้นท่านนายกได้ทักทายและถ่ายรูปเซลฟี่ร่วมกับเด็กๆอย่างสนุกสนานและเป็นกันเองนะครับนอกจากนี้ท่านนายกยังได้อุ้มเด็กชายผมบ๊อบคนนี้ครับซึ่งเป็นเด็กนักเรียนจากโรงเรียนสาธิตมหาวิทยาลัยศรีนครินทรวิโรฒประสานมิตรซึ่งเป็นโรงเรียนเก่าของท่านนายกนะครับขณะเดียวกันก็มีเด็กและเยาวชนอีกกลุ่มหนึ่งได้ขอถ่ายรูปร่วมกับท่านนายกพร้อมกับบอกว่าเชียร์ลิเวอร์พูลทำให้ท่านนายกเนี่ยชูนิ้วโป้งพร้อมกับบอกว่าแบบนี้เอาไป2นิ้วเลย ทางนี้ก็มีเด็กนักเรียนมอบของที่ระลึกให้นะครับอาทิภาพวาดการ์ตูนภาพนายกรัฐมนตรีสวมชุดซุปเปอร์แมนแล้วก็ส่วนภรรยาท่านสวมชุดวันเดอร์วูแมนครับ